น่ารักจัง
นี่คือประโยคแรกที่พูดคุยกันเลยน่ารักจังขอบคุณครับผม ผมไม่คิดว่าจะเจอประโยคแรกด้วยคำว่าน่ารักจังนะครับผมพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไร
เป็นน้อง
น้องชื่ออะไรเป็นน้องเป็นน้องเออเห็นแล้วเห็นแล้วน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อโอ
ชื่อโอนะครับโอเยโอเยโอเย วันนี้มีโอกาสขึ้นมาคุยกับพี่คิมแล้วมีอะไรอยากจะบอกพี่คิมไหม
รักพี่คิม
โอ้ยน่ารักจัง ขอบคุณด้วยนะครับโอเค ประมาณชนี้ขอบคุณมากนะครับได้รับรู้แล้วนะว่ารักเราเหมือนกันนะ ติดตามกันนานๆที่ใส่ใครมาด้วยน่ารักจุงนะครับอันนี้ติดตามมาตั้งนานหรือยังครับ
นานแล้ว
ตั้งแต่ใครมาหรือว่าตั้งแต่ Love Sick
ค่ายหมา
จริงเหรอเก่าเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรออยู่ตอนสมัยยุคไหนนะยุคแบบว่าพูดจำมาไม่แดกเลยปะ
ไม่ไม่
เอายุคไหนยุคไหนยุคอยู่ห้อง888หรือว่าอยู่ก่อนอยู่ห้อง888นี้แล้วหรือว่าก่อนหน้านี้
อยู่ห้อง888
อยู่ห้อง888แสดงว่ายังไม่เก่ามากแต่ว่าอยู่ในระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เออ โอเค โอเคงั้นก็พอสมควรเนาะแค่นี้ขอบคุณมากนะครับ โอเค
ครับผม
ครับผม อ่ะคนต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมเทพจังเลยอ่ะเรารู้ว่านายเป็นผู้ชายปะ
ฮะ อ้าว สุดมั้ง
ไม่รู้เหรอปกติคนดูแชทเนี่ยมันไม่มีผู้ชายดีๆสักคนหรอกนานๆทีจะมีทีหนึ่งแล้วเป็นผู้ชายแท้ใช่ปะครับ
ใช่ครับผม
KFCPJI ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
กดเอฟเฟกต์เป็นด้วยเป็นดีเจอยู่ห้องอะไรปะครับเนี่ยห้องเล็กๆหรือเปล่า
KFC ครับเป็นหัวม่วงเฉยๆครับคุมห้องครับ
อ๋อเป็นหัวม่วงอยู่ห้อง KFC ทำไมหวะดีจังเลยพอเปิดขึ้นคิวหรือว่ามาดูเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ไม่ครับไม่เปิด
แค่จะ
ขึ้นคิวอยู่แล้วเพราะว่าเลิกเล่นแล้วไงคือเลิกเล่นไปสักพักหนึ่งนี่เพิ่งจะกลับมาทำห้องเคกันเคเพราะว่าเคอ่ะ
มา เออ อ๋อเป็นไงบ้างเออ
ใช่
โปรโมทไหมโปรโมทไหมโปรโมทไหม
ไม่เป็นไรครับฝากกดติดตามคิวสองก็พอ
แปลว่าอะไรวะ
กดติดตามคิวสองไม่ใช่คิวหนึ่งไงเข้าใจ
อ๋อหมายถึงว่าก็บอกว่าฝากกดติดตามผมสิอะไรประมาณนั้น
ใช่ต้องพูด
อยู่ว่า Q2 คืออะไรแต่
บิน บิน
บินอะไรอ่ะ
กล้องค้าง
ใครคือบิน ค้างอ่ะ
กล้องค้าง เออหายละครับหายละหายละ
อ้าว หายละ
เออเมื่องานวันที่ไปงานพอยแบงค์เมื่อปีที่แล้วอ่ะประมาณ PPTC หรือว่าอะไรนี่แหละเออยังเห็นไปอยู่เลยไม่ใช่เหรอที่ไปกับพวกโนบิตะ
นะ ครับผม อ่าอ่า
ผมก็ไปกับพี่โนบิตะนะ
ใช่ไป อ๋อเออเออเออไปเหมือนกันแหละไปทุกปีแหละจริงๆอะขึ้นอยู่กับเห็นหรือไม่เห็นแค่นั้นแหละ
อืม ใช่ใช่
เออ
เห็นเห็นก็ผมก็ปีที่แล้วยังเป็นดีเจอยู่ห้อง98อยู่เลย
เออ เออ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 ปีที่แล้วไหนเราตั้ง2-3
อ๋อ
ปีแล้ว
ใช่ใช่
เออเออเออโอเคยังไงก็ขอบคุณมากยังไงก็ฝากติดตามเขาด้วยแล้วกัน
แล้วปีนี้ไปปะเนี่ย
ไปไปทุกปีแหละเล่นพีเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่งานแล้วกันครับ
เออเออเออโอเคครับ
ครับฝากติดตามคิวสองเนี่ยนะ
ครับสวัสดีครับ เออฝากกดติดตามเขาด้วยแล้วกันนะครับก็งงคิวสอง
ฮัลโหลพี่คิมพี่คิม
เออว่าไง
ฮัลโหล
เออว่า
โหลเออ
พี่รีบไปอ่านในบัฟเลยเขาจะเอาไปสุราษฎร์เขาต้องให้รีบส่งบัตรประชาชนตอนนี้
เอาเหรอส่งอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ลงไม้ดิลงไม้
ลงอีกเฮียแล้วเราไม่ต้องลงหรอกกูอยู่นี่กูก็ทำได้เออ
เอาเหรอ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูส่งแบบไปชนนิดนึง ทำไมมันไม่ส่งให้กูวะมันก็มีแบบไปชนกูอยู่อ่ะโอเคขอบคุณมากเมื่อกี้เอาไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ อ่ามาคนต่อไปครับสวัสดีด้วยทีมครับ มีไหมหรือเปล่า ฮัลโหล ไม่มีนะผมผ่านเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ทำไมมีแต่ผู้ชายวะ ไม่เคยเจอผู้หญิงเลย พวกเนี้ยเขาเทพเว้ยเข้าใจอยู่ว่าพวกเนี้ยเขาแบบมือไวไงมือไวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ น้องคิมมีโอกาสที่จะกลับมาเล่นLove Sick ซีซั่น2ป่ะครับ
มีโอกาสที่โอ้โหนี่เป็นทางการมากเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับคุณพี่ มีโอกาสที่กลับไปเล่นไหมมีครับมีครับมีครับ ปกติดู Love Sick เหรอครับผมนึกว่าแบบว่าหลุดหลุดหลงหลงเข้ามา
หลงหลงครับหลงหลงไปดูฮะ
เออหลงหลงไปดู Love Sick หรือหลงมาดูที่นี่ครับ
หลงมาดูที่ด้วยครับ
Love Sick ก็ดูเหรอครับ
ดูบ้างครับ
โอ้มันมีอะไรให้ดูครับถ้าผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งผมไม่ดูเลยครับ
มันไม่มีอะไรให้ดูฮะมันมีแค่แบบเหมือนแบบเป็นละครแบบผู้ชายรักผู้ชายอะไรเงี้ย
ใช่แล้วดูแล้วไปไม่รู้สึกอะไรเหรอครับ
เออมัน เฉยๆอะ
เออนั่นน่ะสิครับแล้วดูทำไมครับ
เออ
คือปกติเนี่ยผู้ชายแท้ๆเนี่ย ดูไม่ได้เกินตอนครึ่งเหรอครับผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ดูต้อง อ่าอ่าใช่
นี่แสดงว่าไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แปลกมาก ไม่ใช่ผู้ชายแท้ๆใช่ไหม
<laughs>
<laughs> หัวเราะอย่างนี้คืออะไร หัวเราะอย่างนี้คืออะไร
อย่าให้เจอที่งานเกมนะคิม
<laughs> ไม่ไม่ไป
<laughs> อย่าให้เจอที่งานเกมนะ
ไม่ไป
1 สิงหาสิริกิติ์นะเดี๋ยว <laughs> อย่าให้เจอนะ
เออไม่ไป ไม่ไป
ไม่เชื่อหรอกต้องไปแน่นอนต้องไปแน่นอน
ไม่ไป ไม่ไป ไปไม่ถ้าไม่
พี่ว่าคิมไม่พลาดอ่ะ
ยังไงยังไงคิมก็ต้องมีคนจ้างคิมไปอยู่ดีอะจ้างไปเป็นพิธีกรจ้างไปเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วไม่ไงไม่รอดแน่นอนอืมเจอตุ๋ยตุ๋ยจะบ้าเหรอเออขอบคุณขอบคุณครับมีอะไรจะฝากฝังไหม มีอะไรจะพูดไหม
ก็ อยากดูน้องคิมฮะ
ครับผม ดูวันเสาร์นี้ครับรับรองว่า
อ๋อ
ไม่เกย์ครับเรื่องนี้ไม่เกย์ดูได้ครับ
อ๋อแบบมีแบบเป็นผู้
จริงๆครับนางเอกน่ารักที่ นางเอกน่ารักด้วย
อ๋อ
นางเอกเป็นผู้หญิงนางเอกผู้หญิงรอบนี้
เหมือนโยชิป่ะเหมือนโยชิป่ะ
เด็ดเด็ด เออเหมือนเด็ดกว่าโยชิอีกอย่างน้อยๆก็มีอะไรที่มากกว่าโยชิอะมีสาว
เอ้ย จริงหรือเปล่าไม่มี
เออ
จริงเหรอวะ
เออ
มีนี่ไอ้คิม
เออแก๊งนางฟ้าก็มีสวยกว่าโนโยชิก็มีนะ
<laughs> อ๋อ
เด็ดเด็ดอ่ะ
เอออย่างนี้ต้องติดน่าติดตามหน่อย
แบบเปิดขึ้นมาแล้วใหญ่กว่าเราอ่ะเออเปิดขึ้นมาแล้วใหญ่กว่าเราอ่ะผมว่าไป
เอ้ยน่าติดตามหน่อยน่าติดตามหน่อย
เออโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค เดี๋ยวเราดูผลงานแล้วกัน
ครับผมขอบคุณมากครับเสาร์นี้ 3 ทุ่มนะฮะ
โอเคโอเค จัดไปฮะจัดไปโอเคครับกดครับผม
อืมเออ ครับ
อ่ะฮัลโหล
สวัสดีครับ
พี่คิมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ้าวตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วเปิดเพลงแดนซ์นี่เลยดึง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 
<laughs> สวัสดีค่ะพี่คิมหนูเคยเจอพี่คิมด้วยแหละตอนเรียนทรงธรรม
เจอที่ไหนเจอที่ไหน
ตอนที่มีงานทรงธรรมปีที่แล้วปะพี่คิมไปไหม
เจอที่ไหน งานทรงธรรมปีที่แล้วเหรอ ปีที่แล้วไปทำไมงานทรงธรรมปีที่แล้ว
อืม อ้าวไม่รู้ดิไม่ใช่พี่คิมเหรอคะเหมือนมากเลย
บ้าแล้วงานทรงธรรมอะไรอ่ะทรงธรรมรำลึกเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปค่ะ
เอ้าจริงเหรอคะ
เป็นเด็กทรงธรรมเหรอ
<laughs> ไม่ค่ะแต่บ้านอยู่แถวแถวพระประแดงเนี่ยค่ะเรียนเตรียมอุดม
เรียนเตรียมอุดมน้องเก้าธนบุรีใช่ปะ
สมุทรปราการค่ะ
เรียนเตรียมอุดมน้องเก้าสมุทรปราการเออใช่พูดผิด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม นี่คือบ้านอยู่แถวครับผม
เออพี่ ค่ะบ้านอยู่พระประแดงค่ะแต่ไม่เคยเจอพี่คิมเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ค่ะ
เออ เออแป๊บนึงคือพิมพ์กับพี่อาร์ตอยู่ไงแล้วแบบว่าเดี๋ยว แป๊บนึง เออขอพิมพ์ก่อนนะถือสายเราหนึ่งอยากจะพูดอะไรก็พูดไปก่อนก็ได้นะหรือไม่ก็ถือสายเราแป๊บนึงเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะไม่ได้ไป
ค่ะค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอก็ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะไม่ได้ไปสุราษฎร์ไงเพราะว่าเขา
ค่ะค่ะ
เออ โอเค ผมไม่พิมพ์พลาดคุณดูดิ เออ ผมไม่พิมพ์คำเนี้ยคุณคิดดูดิเนี่ยจู่ๆผมลืมพิมพ์คำว่าพี่ขึ้นไปแล้วผมก็พิมพ์อาร์ตของคิมอยู่ที่พี่โกสะดุ้งเลยแบบว่ามัวแต่คุยกับเราแล้วไม่เรียกพี่อาร์ตว่าพี่อ่ะ เออ
<laughs>
พี่อาร์ตบอกมึงทำไมมึงสามหาวเนี่ย เผลอพิมพ์ไปพิมพ์ขอโทษกันอยู่บอกว่าไม่สนิทบอกเรียกก็เรียกพี่อาร์ตเฉยๆแต่จู่ๆแบบเหมือนคุยกับเราอยู่อย่างเงี้ยสนิทสนมอยู่แล้วก็ไปเผลอพิมพ์คำว่าพี่ไม่เรียกพี่ซะอย่างนั้น
<laughs>
เออ ชีวิตเศร้ามาก
พี่คิมบ้านอยู่พระประแดงฝั่งนู้นป่ะคะ
ใช่เพราะเป็นฝั่งนู้นค่ะจริงๆแล้วว่าเราอยู่ฝั่งอันนี้ใช่ไหมฝั่ง
ฝั่งสำโรงอะค่ะ
ฝั่งสำโรงใช่นี่บ้านพี่พิมพ์อยู่ตรงพระสมุทรเจดีย์อ่ะแล้วเราข้ามฝั่งจากปากน้ำมาได้อ่ะถ้าเกิดว่าไกลๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ในตัวพระประแดงนะฮะออกปะ
ใช่ อ๋อ
รู้จักงานปลาโป่งพระสมุทรเจดีย์ปะ
นึกออก รู้จักค่ะรู้จัก
อืม
อืม
<coughs> นั่นแหละประมาณนั้น
บ้านพี่คิมอยู่แถวนั้นเหรอคะ